นะครับจะ ลอกลายนะเริ่มตั้งแต่ลอกลายเลยนะเริ่มตั้งแต่ลอกลายเลยปัญหามือใหม่ ลอกลายทำยังไงให้ติดแน่นติดทนติดนาน อันนี้ใครอยู่ทางบ้านจดได้นะครับจดได้นะ
จดไว้เลย
เวลาเราลอกลายนะครับแปะนะครับอย่างของคุณแซงเนี่ยปัญหาการเกิดตุ่มหรือว่าการเกิดหนองเนี่ยหลังสักเนี่ย น้อยมากด้วยนะครับอันนี้แชร์ก่อนที่จะไปแปะลายนะครับ ต้องอันดับแรกเนี่ยต้องทำความสะอาดผิวก่อน มาลูกค้ามาถึงปุ๊บเนี่ย ไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าทาแป้งทาครีมอะไรมาเยอะแยะมากมายเช็ดก่อน ใช้แอลกอฮอล์เช็ดไม่ว่าจะเป็น60 70หรือจะเป็น99เช็ดออกให้หมดนะครับเช็ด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 ให้แห้ง พอเราเช็ดแห้งแล้วเราเนี่ยค่อยถ้ามีขนแบบนี้นะครับถ้ามีขนแบบนี้เนี่ย ถ้ามีขนอย่างนี้ก็โกนนะครับแบบนี้คือโกนต้องโกนออกนะครับ
โกน
โกนขนออกเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเริ่ม มาร์กจุดเริ่มแปะ การแปะกระดาษลอกลายเนี่ย ให้อยู่แน่นติดทนนานเนี่ยอย่างครูแซคใช้ตัว US เนี่ยตัวนี้แบบหนาๆนะครับแบบลอกลายมือ ตัวนี้จะทำให้1ก็คือติดทนนะครับตัวนี้ติดดี2ก็จะเป็นเรื่องของ น้ำยาลอกลาย นะครับน้ำยาลอกลายเนี่ย ก็มีส่วนนะครับพอเราใช้กระดาษที่ดีแล้วเนี่ย พอเราใช้กระดาษที่ดีแล้วนะครับ ตัวน้ำยาลอกลายเราเนี่ยก็ต้องดีตามไปด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าเราไปใช้ตัวที่ มันไม่ดีนะครูแซคไม่ระบุยี่ห้อแล้วกัน ตัวที่ครูแซคใช้ประจำก็จะเป็นขวดสีดำนะครับ ขวดสีดำยี่ห้อดอบ้างแล้วก็เป็นของ
เอ็นคอเซอร์
อะไรที่เป็นน้ำยาสีน้ำเงินนะครับผมเอ่ยชื่อมาไม่หมดต้องขออภัยผมจำได้แค่ไม่กี่ยี่ห้อที่ผมใช้นะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับทีนี้เราทาแบบ
เอ็นควา
อารมณ์เหมือนเราทาครีมนะครับ อารมณ์เหมือนเราทาครีมทาผิวเลยพอทาเสร็จปุ๊บ อย่าให้เยิ้มมากถ้าเยิ้มปุ๊บหมึกมันจะฟุ้งนะครับ พอเริ่มทาเสร็จปุ๊บแล้วก็แปะไป แปะแล้วก็ลอกออก ทีนี้ก็ เทคนิคครูแซคเนี่ยจะไม่ค่อยได้เอานู่นนี่นั่นมาทำกับมันละ บางคนบอกเอาแป้งเอยก็ได้นะบางคนก็บอกเอากระดาษทิชชู่ฉีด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 น้ำใส่แล้วก็ แปะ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 ออกแล้วก็ทิ้งไว้แต่ครูแซคเนี่ยทิ้งไว้เลยประมาณ อย่างน้อยเลย5 นาที อย่างมากก็สัก10 นาที20 นาทีแล้วแต่เราจะไปทำธุระป่าปลายเรา
ตามสูตรผมนี่สูบบุหรี่สองตัว
<laughs> ตามสูตรที่สักพี่เบสมาพี่เบสบอกสูบบุหรี่2ตัว
กำลังงาม
ติด สักตั้งแต่พุงยันหน้าอกนะ ลายยังไงก็ไม่ลบนะครับแปะแบบนี้นะครับแล้วก็ ติดทนนานเนี่ยก็คือเราอย่าไปเช็ดมันบ่อย บางคนเช็ดจนแบบ เช็ดเรื่อยเช็ดเรื่อยเปื่อยไม่รู้จะเช็ดอะไรขนาดนั้นนะ ลองวัสลีนก่อนนิดนึงก่อนลงวัสลีนก่อนแล้วก็ บางๆนะบางๆลงบางๆแล้วก็ค่อยๆขึงหนังสักอะไรเงี้ยมันจะทำให้เช็ดง่ายด้วยไม่ต้องให้เราไปเช็ด วุ่นวายกับการเช็ดอ่ะเราจะไม่ได้ไปวุ่นวายตรงนั้นนะครับแล้วงานเราเนี่ยมันก็จะ เส้นมันจะไม่ลบนะครับอันนี้คำถามแรกนะครับ ตามนี้นะ สวัสดี